SHABU LAB บุฟเฟ่ชาบูที่เหมือนอยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ราคา 379 เน็ตรวมเครื่องดื่ม ไม่จำกัดเวลานะ อันดับแรกเขาจะให้ base น้ำซุปมาให้เราปรุงเอง อยากได้แบบไหนเลือกหยิบเลย เราเลือกเป็นซุปน้ำดำสุกี้ยากิเราก็เริ่มการทดลองโดยการเทเข้าไปในหม้อ ระหว่างรอเดือดเราก็สแกนสั่งอาหาร ราคานี้ไม่น่าเชื่อมีเนื้อออสเตรเลียด้วย ลูกชิ้นผักและเส้นต่างๆ แล้วก็เลือกตักเอง ที่นี่ไม่เหมือนใคร มีไข่ออนเซนเกรดทานดิบได้นะ แล้วเนื้อที่เราสั่งก็มา ลายสวยมาก ชิ้นกำลังพอดี น้ำเริ่มเดือดเอาผักลงหม้อกัน ร้านนี้เขาจะแยกหม้อให้คนละหม้อไปเลยจ้า เนื้อเขาก็แผ่นใหญ่อยู่นะ จิ้มกับน้ำจิ้มสักหน่อยอร่อยนัว ชอบที่ร้านเขามีมะนาวแท้ๆแบบนี้ให้ปรุง มีกิมจิแก้เลี่ยนด้วย มีน้ำอัดลม มาม่าเฟรนช์ฟรายและชีสบอล แก้วเขาคือน่ารักมาก มาเป็นบีกเกอร์เลย ไข่ออนเซนของเราสุกกำลังดี พิกัดร้านเรามากินที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้น